Morning สวัสดียามเช้าที่บ้านสวนลุงติ่งครับ เช้านี้ดอกแก้วบานหอมฟุ้งมากๆเลย ลอยไกลไปเยอะเลยนะฮะ เลยเดินตามกลิ่นมา ปรากฏว่ากำลังออกดอกเต็มต้นไปเลยนะครับ ตอนนี้ หอมฟุ้งมากๆเลย ช่อใหญ่มากนะ นะครับ หอมมากๆเลย เป็นต้นไม้ไทยๆที่กลิ่นแบบหอมสุดๆอีกต้นหนึ่งเลยนะ เป็นอะไรที่น่าปลูกติดบ้านไว้สักต้นสองต้นนะ เวลาเขาออกดอกเนี่ย โอ้โห ก็จะเยอะประมาณนี้เลยนะครับ ดูสิ นี่นะ ขาวไปทั้งต้นอย่างเงี้ยนะ แล้วก็หอมมากด้วยนะครับ นี่ สวยงาม ดอกก็สวย กลิ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงนะ หอมฟุ้งไปเลยนะครับ เป็นดอกไม้ไทยๆอีกดอกหนึ่งที่เราก็รู้จักกันมานานนะ แต่บางทีอาจจะหายไปในความทรงจำก็มีนะ ลองหามาปลูกดูนะครับ ดอกแก้วหอมๆ เช้านี้ที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงนะครับผม สวัสดีครับ